วันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญดังนี้ เวลา 9 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร พร้อมด้วย ดร.ภัทรนันท์ ไหลงาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร เป็นประธานเปิดการประชุม รองผู้อำนวยการโรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ครั้งที่ 1/2566 จำนวน 38 ราย ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านคลองแค อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายธเนศ โชควิเศษชัยสิทธิ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดประชุมในครั้งนี้ ในการนี้ ดร.หฤทัย บุญประดับ ได้รับเกียรติขึ้นบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง สาครบุรี ณ วัดวิถีแห่งการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบกระบวนการ สาครโมเดล เป็นตัวขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน เวลา 14 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการ ณ โรงเรียนวังนกไข่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลหนองนกไข่ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนให้การต้อนรับ ในการนี้ ดร.หฤทัย บุญประดับ กล่าวชื่นชมคณะครูและนักเรียนที่มีความเข้มแข็ง สมัครสมานสามัคคี ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีความยั่งยืน และเพื่อส่งต่อผลผลิตให้กับโครงการอาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนมีอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการ บริโภคตลอดปีการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เวลา 15 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการณโรงเรียนบ้านท้องคุ้ง ตั้งอยู่เลขที่ 64 หมู่ที่ 6 ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนให้การต้อนรับ ในการนี้ ดร.หฤทัย บุญประดับ ได้พบปะพูดคุย เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจกับคณะครูและนักเรียน พร้อมทั้งกล่าวคำชื่นชมถึงศักยภาพของการบริหารจัดการสถานศึกษาขนาดเล็ก ที่มีการบริหารและการจัดการทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา พร้อมทั้งเสนอแนะเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเข้มงวด หากกรณีสถานศึกษาประสบเหตุที่ไม่คาดฝัน ขอให้สถานศึกษาปฏิบัติตามแนวทางที่วางไว้ในแผนเผชิญเหตุอย่างเคร่งครัด และทั้งหมดนี้คือ Top News ข่าวเด่นประจำวันจากสพป.สมุทรสาคร